บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต อี พี นี้ เรื่องราวของการแยกแยะ ตัวเราเอง การกระทำและความเป็นอยู่ของเราทุกๆท่านเลย ประการแรก นั่นก็คือเรื่องของบาป ที่เรามักจะคุ้นชิน กับสิ่งที่ไม่ดี ที่อยู่กับความเป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลา คือสิ่งที่ต้องละทิ้ง นับสู่อารมณ์ไฟต่ำไปในทางที่ไม่ดี คือสิ่งที่ต้องห้าม ศาสนาคือสิ่งที่ต้องพยายาม และบททดสอบคือสิ่งที่ต้องอดทน สี่อย่างนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ที่อยากจะให้ผู้ศรัทธา ได้ทบทวน และก็ตระหนัก ให้เราได้ทิ้งกับสิ่งที่เป็นบาปต่างๆ ให้เราได้หันหลังให้กับนับสู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจูงใจให้กับเรา แต่เราก็พยายามที่จะห้ามมัน ในเรื่องราวความรู้ การปฏิบัติ ความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา คือสิ่งที่เราต้องใช้ความพยายามตลอดชีวิตของผู้ศรัทธา และสุดท้ายแล้ว ทุกลมหายใจทุกการก้าวเดิน ทุกจังหวะของชีวิต ทุกช่วงเวลามีบททดสอบ เราก็ต้องเคียงคู่ไปกับความอดทน แล้วเราจะรอดพ้น จากสิ่งที่เราประสบพบเจอในโลกดุนยา และเราจะได้พบกับสวนสวรรค์ที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้กับเราทุกๆท่าน สำหรับ อี พี นี้ฝากทบทวนชีวิตไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์